สวัสดีครับ สวัสดี FC เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ กะง่ามเข้ามานะครับ 50 ตัวนะครับ นี่ครับ เป็นง่ามอัคคีนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นง่ามอัคคีครับ เบิ่งลายมันครับ เป็นลายไฟนะครับ ยันต์ไฟนะครับ สองข้างนะครับ ชัดเจนนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันสิบ่คือตัวเก่านะครับ การเจียนะครับ การเจียบ่คือตัวเก่านะครับ แต่ว่าตัวเดียวกันนะครับ ง่ามทรงใหญ่สูงนะครับ นี่กว้างนะครับ หนา หนานะครับ ผิวเนียนนะครับ ครับ ง่ามหมู่นี้ต้นทุนมันสูงครับ งานปาณีตนะครับ จีนเอิ้นงานปาณีตแปลออกมานะครับ นี่ครับ ใหญ่กว่าง่ามสายฟ้าอยู่ครับ ง่ามสายฟ้านะครับ ก็สูงกว่านะครับ สูงกว่า ใหญ่กว่านะครับ ง่ามสายฟ้ามันบ่เนียนนะครับ ผมก็เลยบ่เอามาแล้วนะครับ ทางในมันขี้ร้ายนะครับ ราคามันก็เกินกันหลายบาทอยู่ครับตัวนี้นะครับ ก็เลยว่าเอาตัวใหญ่ๆ ของกว้างดีๆ มาให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมจะพันด้ามนะครับ นี่ก็ยางก็เตรียมไว้แล้ว ล้อก็เปลี่ยนสายไว้แล้วครับ สำหรับคนที่จองชุดยิงปลานะครับ อันนี้เป็นยางเอาไว้พันเสริมนะครับ พันเสริมด้ามนะครับ นี่ก็ยางเตรียมไว้แล้ว ชุดละ 3 เส้นนะครับ 5 มิล 2 6 มิล 1 นะครับ แถมมากับชุดยิงปลานะครับ นี่ครับ ง่ามกว้างครับ หนา หนาใหญ่นะครับ นะครับ ผ้าพันสีแดงอาจจะบ่พอนะครับ อาจจะพันสีเขียวหรือว่าสีฟ้าไปนะครับ ครับ นะครับ เดี๋ยวพันแล้วเดี๋ยวผมเอามาให้ชมอีกรอบนึงนะครับ ก็บอกกล่าวกันนะครับ ว่างามเข้ามาแล้วนะครับ เมืองงานนะครับ งานเนียนนะครับ งานเนียนมากนะครับ นะครับ ใหญ่กว้างนะครับ สูงนะครับ ยกสูงขึ้นอีกครับ ง่ามอัคคีนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ อาจจะมาบ่ตรงปกตัวแรกนะครับ รุ่นแรกนะครับที่เอามานะครับ สั่งงานมันก็เป็นจังซี่ครับ สั่งงานจีนนะครับ ก็สิบ่คือตัวเก่านะครับ นะครับ แต่ว่ามันก็เฮ็ดมา ล็อตนี้มาคือกันเบิดทุกตัวเลยครับ ก็โอเคอยู่ครับ ว่าแจ๋วอยู่นะครับ สวัสดีครับ